ขึ้นมากรุงเทพเมื่อปีที่แล้ว เพื่อมาเรียกร้องให้ตรวจสอบ
อ่า
อืม
กระบวนการดำเนินการของนิคมอุตสาหกรรมทั้งหมด
อืมซึ่งร้อยเอกธรรมนัสมาดู
ค่ะ ใช่ค่ะ
ทำ เอ็ม โอ ยู ไป
มาทำ เอ็ม โอ ยูไป
หลังจากนั้นแกมีการประสานงานกลับไปกลับมากับทางกลุ่มบ้างไหมฮะว่าดำเนินการอะไรไปถึงไหนเนี่ย
ตลอดปีที่ผ่านมาเป็นยังไงบ้างอืม
ค่ะก็ได้ลงไปตรวจสอบ ไปดูว่าจะนะเนี่ยมีพื้นที่แบบมีความอุดมสมบูรณ์จริงหรือเปล่า
แกลงไปเองใช่ไหมอ่า
ค่ะวันนั้นเนี่ยหนูได้นั่งรถไปกับหนูเรียกวันนั้นหนูเรียกเขาว่าลุงธรรมนัส
อืม
อืม
<laughs> ค่ะขออนุญาตนะคะค่ะนั่นแหละลุงธรรมนัสเขาบอกว่าพื้นที่ตรงนี้ทำไมน้ำทะเลตื้นแล้วมีเนินทรายแล้วเขาจะมาทำได้ยังไงนิคมอุตสาหกรรมทำไมถึงมาเลือกทำที่นี่เขาคิดภาพไม่ออกเลยถ้าจะนะจะเป็นเมืองนิคมอุตสาหกรรม
อืม อืม
อืม
คำพูดในวันนั้นที่ลุงธรรมนัสจะกลับบ้านก่อนกลับบ้านก่อนกลับไม่ใช่กลับบ้านสิก่อนจะขึ้นเครื่องกลับมากรุงเทพ
เออ
ค่ะ แล้วก็มันก็ได้มีอ่า ได้มี เขาเรียกว่าท่านเอ่อเรียกว่าลุงประสาน
อืม
ลุงประสานเนี่ยก็ได้ลงไปในพื้นที่พร้อมกับ พร้อมกับท่านนฤมล
อืม
ด้วยค่ะในวันนั้นเนี่ยพอลงไปรอบสองก็
อืม
พูดรับรับปากแบบรับปากแบบจริงจังมากว่าจะทำเรื่องจะนะถึงที่สุด
อืม
คือสรุปเลขาพรรคพลังประชารัฐก็งง
พอหลัง
อืมฮิรัญยิกก็งง
เหรัญยิก ก็งงเพราะเหรัญยิกนี่มีความรู้เรื่องการเงินการทองมากก็งง
แล้ว
เออ
นะฮะ
อืม
อ่าแล้วยังไงหลังจากเขากลับไปแล้วก็คิดว่า
อืม
แล้วแล้วเขาถูกปลดหรือเปล่า
อ๋อน่าจะโอเคแล้ว
ค่ะพอหลัง
อืม
ทีนี้ยังไง
หลังจากนั้นก็ไม่ได้มีอะไรเกิดขึ้น
อืมพอมีข่าว
แล้วใช่ค่ะพอ มันไม่ใช่ไม่มีอะไรเกิดขึ้นสิวันที่ยี่สิบเจ็ดมกราเนี่ยมกราปีหกสามเขาก็ได้ตั้งคณะกรรมการในการจัดทำดำเนินการ
ครับ
การตรวจสอบเนี่ยก็เป็นที่เรียบร้อยก็ได้ลงมาตรวจสอบกัน
อืม
พอหลังจากนั้นมันก็ไม่ได้มีอะไรเกิดขึ้นแต่พอเรามาตั้งข้อสังเกตได้เพราะว่ามีใบปลิวใบปลิวมันร่อนมาจากไหนก็ไม่รู้ที่ขึ้นหัวว่าบริษัท ที พี ไอ พี พี และเป็นกำหนดการรับฟังเวทีรับฟังความคิดเห็น
อืม
อืม
ซึ่งมันยังไม่มีติดการติดป้ายประกาศเลยด้วยซ้ำไปซึ่งถ้าตามกฎหมายเนี่ยจะทำเวทีรับฟังความคิดเห็นมันก็จะต้อง
อืม
อ่าประกาศก่อน
คือพูด
นั่นก็แปล
สิบห้าวัน
ง่ายๆเราสงสัยเรื่องขั้นตอน
ว่าไอ้ อ่ะ
ใช่ค่ะ
ก็คือเอ็ม
โอเคครับ
โอ ยู ที่ตกลงกันไว้ไม่ได้มีความคืบหน้าอะไรแต่
อืม
ค่ะ
อยู่ดีๆมันนำไปสู่กระบวนการ
นี่ก็ตัวทีพีพีพีจะ
ค่ะ
ทำงานทันที
ไปลุยต่ออืม
ค่ะนั่นแหละก็เลยแบบ
อืม
เอ๊ะมันยังไงกันแน่
ก็เลยขึ้นมาทวงถาม
ค่ะ
อืม
ซึ่งเพราะฉะนั้นเนี่ยวันที่หกที่ขึ้นมาทวงถามก็แค่ตั้งใจมาทวงถาม
ค่ะ
แต่ก็โดน
อืม
คอฝอลุยแบบนั้น
แต่อยากรู้ว่าณวันนั้นเนี่ยคาดหวังอะไรคาดหวังว่าจะมายื่นหนังสือคาดหวังว่าอยากให้คนที่รับผิดชอบคนใหม่เข้ามาพูดคุยหรือคาดหวังอะไรฮะ
ขึ้นมาเท่าไหร่ขึ้นมากี่คน อืม
คือจริงๆอ่ะก่อนที่ชาวจะนะจะมาเนี่ยหนูก็มานั่งอยู่แล้วนะคะเพราะว่าเขาเนี่ยชอบเอ่ยวาจาว่ามาหลายๆคนชาวจะนะมาหลายๆคนทำไมมาคนเดียวก็รู้เรื่องแต่พอหนูมาคนเดียวไม่มีใครเห็นหัวหนูเลย
อ่า ออกไปว่าหนูเคยมาแล้ว
ใช่ค่ะ
อ่า
หนูมานั่งอยู่ห้าวันไม่มีอะไรคืบหน้าเลย
อืม
เออ
แล้วทีนี้พอพี่น้องจะนะมากันเขากำลังทำศาสนกิจอยู่ปฏิบัติศาสนกิจทางศาสนา
อืม
อ้าว
อยู่ดีๆคุณก็เข้ามา คนที่ไม่เกี่ยวข้องให้ออกไปสื่อและคนที่ไม่เกี่ยวข้องให้ออกไปพร้อมกับเอาไฟฉายเนี่ยส่องส่องที่ที่ที่หน้าของสื่อ
ที่หน้าคน
ใช่ค่ะซึ่งมีการรวบรัดแบบ ไม่ทันตั้งตัวมากเพราะว่านั่งกันไม่เกิน ประมาณไม่เกินสามชั่วโมงอะค่ะในวันนั้นนะคะ
อืม
แล้วก็เดินทางมาแบบเหนื่อยมากซึ่งถ้ามันไม่เกี่ยวกับเรื่องอื่นใดเลยเนี่ยหนูจะขอพูดคำว่าไม่มีมนุษยธรรม
อืม
อืม
ค่ะแต่ที่แรก
สอบถามถึงเรื่องสสในพื้นที่หน่อยส่วนใหญ่เนี่ยเป็นพรรคอะไรบ้างก็มีพลังประชารัฐมีประชาธิปัตย์ซะเป็นใหญ่
เออกำลังจะถามเลย ภูมิใจไทย
ภูมิใจ
สส
มีไหม
ไทยด้วย
เข้ามาภูมิใจไทยด้วยใช่ไหมฮะส
ค่ะ
มีไหม
สในพื้นที่เข้ามาดูแลให้ความช่วยเหลือมากน้อยแค่ไหน
อันนั้นคือเขตใคร ชนะอำเภอจะนะนี่เขตใครมีกี่คน
เป็น เออ
แค่พรรคก็ได้ครับ
เอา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 เป็นว่าตามที่พูดตะกี้แล้วกัน
อ่าโอเค
ค่ะก็วันวันนั้นน่ะหนูได้แบบ
อืม
ไปยื่นหนังสือให้กรรมาธิการกระจายอำนาจเนี่ยแล้วก็มันก็มีเรียกการ เรียกสอบเรียกสอบ คนที่เกี่ยวข้องเกี่ยวกับการผลักดันนิคมอุตสาหกรรมที่ผ่านมาก็ได้เรียกสอบพอในวันนั้นเนี่ยที่เหลือเนี่ยมันก็จะมีสสในพื้นที่ด้วยเขาก็มีพูดออกมาว่านิคมอุตสาหกรรมจะนะมาตั้งแต่เมื่อไหร่ทำไมเขาไม่รู้เลย อันนี้
ฮะ สสในพื้นที่ก็ไม่รู้
คือคำตอบของเขาในวันนั้น
อ่า
ที่อยู่ใน สภาในการตรวจสอบ
โอ้โหนี่ นี่เรื่องมาตั้งแต่ปีหกสองแล้ว